ส้มงัว
เด็กน้อยไหม
บ้านนี้ก็กินส้มกับข้าว
มามาได้อีกมา
เอาผสมอัน
มาอีกคนนึง
มันเป็นสารคามเด้
ใส่ปากคน เมื่อวานนี่เพิ่นเห็นหน้ายิ้มชมมาเมื่อวาน
มาใครจะมา
อันนี้อันนี้จะกินส้มกับบักพริกน้อย
เอาน้ำเข้าไปอีกจักหน่อย
เอาน้ำใส่ให้เต็ม
เอาน้ำเข้าไปแล้วกวนน้ำ
ใส่ให้เข้าไป
กวนน้ำอยู่หั่นล่ะอยู่ข้างนอกนั่นกวนน้ำอยู่ข้างนอกนั่นมันกวนนั่นเด้ให้มันฟอกน้ำนะ
น้ำมัน
ฟอกอากาศอยู่น้ำนั่นน่ะ
จริงๆมันต้องทิ้งไว้
บ่แม่นกวนน้ำแหมน้ำหนองเดินแหมกวนน้ำหนองเดินแหมตัวลาตัวลาได้ไหม
มันมาเป็นปาน
มันก็ได้อยู่ดอกไปรถ
ปลามันได้อยู่ดอกว่ามัน แข็งแรงอยู่ปลา
อืม
ตอนบ้านใหม่นะ
ตอนลึกๆนี่ใครเห็นบ้างเนี่ย
ตายซะ
เทออกเลยเทออกเลย
ไปนะ
เอ้าทำไมเราไม่ท่องบทสวดอะไรเลย
ปลาปลางาม
อุ้ย
สีแดงก็มีเนี่ยปลาอะไรนี่
ปลาใน
หัวปลาใน
ตายละตายละดิงดิงดิง
ไปลูกไป ไอ้ว่างก็มาต่อครับ